ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ จะมาพูดถึงเรื่อง ดาบตำรวจท่านหนึ่งนะครับ ถูกคนร้าย ใช้อาวุธปืนสงคราม ยิงเสียชีวิตนะครับเฉพาะในดาบท่านนี้เนี่ย ถูกยิงถึง15นัดนะครับ ในดาบท่านนี้เดิมประจำอยู่ที่สถานีตำรวจภูธรละบุไผ่ แล้วก็ย้ายไป ขอย้ายกลับภูมิลำเนาที่ภาคอีสานนะครับ ก็กลับมาเยี่ยมบ้าน พาภรรยามาด้วยนะครับภรรยาก็ เป็น ชาวลาวท้อง6เดือน กลับมาในดาบคนนี้เจียมเนื้อเจียมตัวนะครับไม่ได้ไปนอนโรงแรมรีสอร์ทอะไรนะครับมาเยี่ยมเพื่อนฝูงคนรู้จักมิตรสนิทกัน นอนที่ตู้ยาม นอนอาศัยนอนที่ตู้ยามอาศัยนอนที่ บ้านเพื่อนนะฮะ ระหว่างที่ในดาบท่านนี้จะเดินทางกลับ นะครับจะเดินทางกลับ ขับรถปิกอัพมา กับเมียนะครับ ก็ไปพบเห็นคนร้าย กำลังลักลอบ ขนถ่ายน้ำมันเถื่อนกันอยู่ ด้วยหัวจิตหัวใจของนายดาบท่านนี้ปกติเนี่ย ถ้าเป็นบางท่านเนี่ยถ้าไม่มีจิตวิญญาณของความเป็นตำรวจเนี่ย พอเขาเอาเมียมาด้วยเมียก็ยังท้องเขาก็จะขับเลยผ่านไป แต่ความเป็นตำรวจเนี่ยมันมีตลอด24ชั่วโมง แล้วลึกไปกว่านั้นเนี่ยเขามีจิตวิญญาณความเป็นตำรวจ เขาก็เลย ลงไปแสดงตัว เพื่อจะทำการจับกุม นะครับ เมียเห็นท่าไม่ดี ก็ส่งข่าวบอกกับหัวหน้าตู้ยาม ในดาบเช่นกันนะครับที่เป็นเพื่อนของ ดาบที่เสียชีวิตนะครับ แล้วก็ปักหมุดไปว่า สามีเนี่ยพบเห็น ผู้ชาย กำลังลงไปพูดคุย ที่ลงไปพูดคุยไม่ใช่ว่าในดาบท่านนี้ไปยุ่งเกี่ยวกับขบวนการค้าขายน้ำมันเถื่อนนะครับ ไปพบเหตุซึ่งหน้ามันต้องลงไปถามว่าคุณมาขนอะไรกันเนี่ยคุณมาทำอะไรเนี่ยมีใบญาติเปล่าน้ำมันมาจาก ปั๊มไหนทำไมเอามาถ่ายกันตรงนี้นะครับ ปรากฏคนร้ายใช้อาวุธปืนอาก้ากราดยิงเลย แต่ก่อนที่จะกราดยิงเสียชีวิตเนี่ย เมียเขาก็ฉลาดครับ แจ้งไปว่าสามีเจอ ชายต้องสงสัยแล้วกำลังลงไปพูดคุยอยู่แล้วก็ปักหมุดไป แต่เวลาการปักหมุดลงไปใน ไลน์ใน GPS เนี่ยเขายังไม่ได้ search ที่ตั้งปัจจุบันไง มันก็เลยไปคาที่ตั้ง จุดอื่นซึ่งห่างจากจุดที่เกิดเหตุประมาณ3 กิโลเมตรนะครับ หัวหน้าตู้ยาม ระบบภัย ก็รีบออกไปที่ที่เกิดเหตุเลยนะครับไปดู แต่ปรากฏว่าคนร้าย ใช้อาวุธปืนอาก้า AK47 นะครับปืน สงครามซึ่งแถวชายแดนมันก็หากันไม่ยากครับ ยิงในดาบนี้15 นัดนะครับ แล้วก็ยิงเมีย ผู้หญิง ท้อง6 เดือนเสียชีวิตโอ้โหมันโหดร้ายเหลือเกิน นะครับ โหดร้ายเหลือเกินนะครับคนร้าย ไม่น่าจะก่อเหตุรุนแรงอย่างนี้เลยนะครับ ไอ้โทษถ้าเกิดมันมีน้ำมันเถื่อนขนถ่ายไปถูกจับไปอะไรไปก็ปรับครับ ปรับ โทษปรับครับ เสียภาษีสรรพสามิตนะฮะเสียภาษีสรรพสามิตนะครับจะเป็นเงินเท่าไหร่ก็แล้วแต่จำนวนปริมาณน้ำมันเถื่อน ที่เขาครอบครองอยู่นะครับ ไม่น่าถึงกับไปฆ่าแกงกันเลย ใจคอโหดร้ายมาก แล้วก็ชื่นชมท่านรองผู้บัญชาการ ตำรวจภูธรภาค 2นะครับที่ นำกำลัง ของสืบ กองสืบภาค 2ร่วมกับทางผู้การ ท้องที่เกิดเหตุท่านผู้กำกับด้วยหลายๆคนหลายๆส่วนครับระดมเลยครับ ระดมกัน ผ่านไปเพียง1 วันก็สามารถจับกุมตัวคนร้ายได้ นะครับจับกุมตัวคนร้ายได้ พร้อมทั้งยึดของกลางได้ เป็นอาวุธปืนอาก้า AK47 และก็อาวุธปืนรีวอลเวอร์ขนาด .357 และมีระเบิดมือด้วยระเบิดสังหารด้วยโอ้โหคนร้ายอาวุธมัน ไอ้ตำรวจคนนี้อย่างมากก็จะมีแค่อาวุธปืนพกสั้นกระบอกหนึ่งนะครับหรืออาจจะไม่มีอาวุธปืนไปด้วยก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ ตำรวจทำผิดอะไรก็จะโดนทัวร์ลง นะครับ ถ้าเกิดสมมติตำรวจคนนี้พกอาวุธปืนไป คนเห็นก็บอกอ้าวมึงออกเวรแล้ว มึงทำไมพกอาวุธปืนอีกชาวบ้านเขาจะเข้าใจอย่างนั้นเขาไม่เข้าใจหรอกครับว่าวิถีชีวิตตำรวจเนี่ย มันจะต้องรับผิดชอบตลอด24 ชั่วโมงแม้แต่จะไปกับภรรยานะครับ ผมเองก็ขอแสดงความเสียใจของนายดาบ ท่านนี้ด้วย และครอบครัวของภรรยาด้วยซึ่ง ภรรยาเขาเป็นชาวลาวนะครับ แต่ที่มาพูดคลิปนี้เนี่ย ท้องที่เกิดเหตุ ท่านทำสำนวนนะครับในดาบท่านนี้ ไปพบการกระทำความผิดซึ่งหน้า พบการกระทำความผิดซึ่งหน้า แสดงตัวเป็นตำรวจจะเข้าทำการจับกุมและถูกคนร้ายยิงเสียชีวิตนะครับ ถือว่าเสียชีวิตในขณะปฏิบัติหน้าที่ เขายัง ทำเรื่องเสนอคณะกรรมการ พิจารณา เกี่ยวกับการปราบปรามผู้กระทำความผิด เขาอาจจะได้รับความกรุณาให้ได้เลื่อนขั้นเลื่อนชั้นยศ ไม่มีใครอยากได้ครับไอ้ในพลปี๊บในพันปี๊บนะครับ ถ้าในดาบไม่ได้ทำการต่อสู้ แล้วเสียชีวิตเพราะเหตุปฏิบัติหน้าที่หรือในขณะปฏิบัติหน้าที่ในการปราบปรามผู้กระทำความผิด ในดาบท่านนี้จะได้5ชั้นยศ5ชั้นยศในดาบก็เป็นร้อยตำรวจตรีร้อยตำรวจโทร้อยตำรวจเอก พันตำรวจทีพันตำรวจโท นะครับ ชีวิตตำรวจก็แค่นี้ครับ ตายไปมันไร้ประโยชน์ครับ เขาอยากใช้ชีวิตเป็นนายดาบเขาอยู่อย่างนั้นครับ ได้ชั้นยศพันตำรวจโทแต่ว่าเสียชีวิตไปแล้วมัน ไม่คุ้ม แต่ด้วยหัวจิตหัวใจความเป็นตำรวจฮะ ตัวเองเสียเปรียบพวกคนร้าย มีไม่ต่ำกว่า 3-4 คน ตัวเองคนเดียวแถมเอาเมียไปด้วยแล้วในที่เปลี่ยวๆแต่ไปเจอเนี่ย มันก็อดที่จะไปแสดงตัวจับกลุ่มไม่ได้นี่ฮะหัวอก ตำรวจนะครับ อีกเรื่องหนึ่งตอนนี้เป็นที่ชื่นชมของสังคมคือทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ ที่ไปทำการจับกลุ่ม ไอ้แก๊ง ที่อุ้มชาว เกาหลีมั้งครับ ขัดแย้งกันเรื่องอะไรไม่รู้นะครับ ผู้การจ๋อสารวัตรแจ๊ะอะไรเนี่ยนะครับกับทีมงาน ก็ช่วยกันไล่กล้องวงจรปิดตรวจสอบทางเทคนิค จนกระทั่งไปค้นพบศพโน่นมันเอาไป ยัดใส่ถัง เทปูนด้วยเอาไปถ่วงน้ำด้วยนะครับ ไอ้ตำรวจอย่างเงี้ยหายากที่จะ กัดไม่ปล่อยอย่างเงี้ยนะครับ ผู้การจ๋อสารวัตรแจ๊ะอะไรเนี่ยนะครับ ผมชมเชยนะน้องนะ จะเป็นที่หวังของชาวบ้าน คือผู้การจ๋อนี่ก็เป็นผู้การศูนย์สืบนครบาลซึ่งต้องรับผิดชอบคดีอาชญากรรมเยอะเลยนะนครบาลนะครับมีทั้งชาวต่างชาติชาวไทยอะไรเกิดขึ้นนะครับ ต้องการมาชม ทั้งสองเรื่องและก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวในดาบและครอบครัวของภรรยาในดาบที่เสียชีวิตด้วยนะครับ มันไม่ใช่ตำรวจไปมีเรื่องเมาเหล้าหรือไปทะเลาะเบาะแว้งหรือเป็นตำรวจสีเทาไปกินสินบน แล้วหักหลังกัน ก็มา ประชาสัมพันธ์ให้ ทุกท่านได้รับทราบนะครับ อีกเรื่องหนึ่ง ลูกชายผม ส่งคลิป ทนายอั๋นมา ให้ดูนะครับ ทนายอั๋นพูดก็สุภาพเรียบร้อยดีนะครับ พูดสุภาพเรียบร้อยดี ผมเป็น คนแก่คนหนึ่งนะครับ เขาก็บอกผมรุ่นพ่อรุ่นแม่แล้วนะครับ และไอ้คนที่ผมจะไปแจ้งความดำเนินคดีเนี่ยก็เป็นชาวบ้าน ธรรมดา คนหนึ่งนะครับ อีกคนหนึ่งก็เป็นผู้หญิงชาวบ้านนะครับ อาจจะอุดมการณ์รุนแรงนะครับทำคลิป ด่าได้ทุกวันนะครับ ผมเช็คดูแล้วก็ น่าสงสาร นะครับน่าสงสาร นะครับ ผมเองมั่นใจว่าถ้าผมดำเนินการแล้วเนี่ย ผมต้องชนะ ผมถึงจะทำนะครับแต่ว่าจิตใจผมเนี่ยเวลาโมโหก็จะโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ ข้ามคืนผมก็จะหายโมโหนะครับแล้วก็เป็นคนที่ถือศีลเจริญภาวนา ผมอโหสิ ให้ อโหสิให้ นะครับ อโหสิกรรมให้ ผมก็บอกทนายอั๋นนะครับว่าอั๋น โพสต์ไปได้เลยว่าผมอโหสิให้ นะครับ ทนายอั๋นนะครับทนายอั๋นนะฮะชื่อจริงนามสกุลจริงอะไรก็ไม่รู้นะครับ นะฮะ แต่ว่าผมได้เบอร์โทรศัพท์มาผมก็โทรไปบอกเลยว่าคุณทำคลิปได้เลยนะครับ เพราะผมยังไม่ได้บอกว่าผมอโหสิ นะครับ ผมก็เป็นคนอย่างนี้นะครับอย่างนายอนุชิตเนี่ยครั้งแรกก็เกิด โกรธเป็นฟืนเป็นไฟ นะครับ แต่พอเขาผมแนะนำว่าลองไปบวชตั้งสติหน่อยเขาไปบวชตั้งสติผมก็ไปแถลงศาลให้นะครับไปบอกกับพนักงานสอบสวนบอกกับอัยการผมไม่ติดใจเอาความ อันนั้นศาลพิพากษานะครับ จำคุก6 เดือน ปรับ 15,000 บาท จะชดใช้ค่าเสียหายให้ผม 100,000 บาท ผมบอกผมไม่เอาแล้วครับ เงินจาก ชาวบ้านจากคนยากคนจนนะครับ ผมไม่ได้ต้องการตรงนั้น ผมมีเงินผมก็ไปทำบุญ นะครับทำบุญไม่ใช่ทำบุญเอาหน้าทำบุญเงียบๆไปสร้างโบสถ์ที่วัดป่าลกฟ้า ตำบลน้ำดิบอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนไม่เคยออกข่าวออกอะไรนะครับจนโบสถ์สำเร็จไป หมดเงินไปถึง14 ล้านนะครับ แล้วผมก็ได้ พี่น้องประชาชนเนี่ย ช่วยเหลือผม ผมก็บอกบุญ นะครับ ศาลาการประเรียนกับวิหาร ของวัดป่าลกฟ้าถูกไฟไหม้ผมก็มาพูดประชาสัมพันธ์เป็นสะพานบุญ บอกกับท่านนะครับ2 เดือนเดือนมีนาเมษาทุกท่านก็ช่วยกัน ทำบุญไป ถึง4 ล้านกว่าบาทนะครับทางวัดก็เพียงพอผมก็เรียนท่านเจ้าวาดแล้วว่าหลวงพ่อพอแค่นี้นะผม ไม่อยากให้ เอาเงินมากองไว้ที่วัดเพราะพวกเราที่ทำบุญเนี่ยทำบุญด้วยหัวจิตหัวใจไม่ใช่คนร่ำคนรวยอะไร นะครับช่วยกัน <coughs> คนละ100 บาท200 บาทบ้างบางท่านก็มีกำลังทรัพย์หน่อยก็ช่วยกันทำบุญถึง1,000 บาทนะครับ อีกวัดหนึ่งคือที่วัดธรรมปัญญารามบางม่วงนะครับ หลวงพ่อก็มาขอให้ผมเป็นสะพานบุญให้นะครับผมก็เป็น คนไปตอกเสา มงคลนะครับเพื่อสร้าง อาคารเรียน ให้กับภิกษุสามเณรพวกเด็กติดยาเด็กเกเรอะไรเนี่ยครับเอาไปบวชกัน คนหนึ่ง6 ปีนะครับบวชนะครับ อันนั้นเนี่ย ท่านก็ร่วมทำบุญไปถึง1,400,000 กว่าบาทนะครับตอนนี้ก็เริ่ม ทำการก่อสร้างแล้วนะครับเดี๋ยวอีกสักระยะหนึ่งผมก็จะมาเป็นสะพานบุญบอกกับทุกท่านนะครับ การทำบุญเราอย่าไปทำให้เดือดร้อน นะครับเราเต็มใจเราสบายใจแค่ไหนเราก็ทำแค่นั้นนะครับ ผมเองเนี่ยไม่เลือกวัดที่จะทำบุญนะครับ วัดไหนผมก็ทำนะครับวัดไหนผมก็ทำนะครับ ช่วงผมไปเข้าโรงเรียน ผู้บังคับการ ทางกองบัญชาการศึกษาก็ส่งผมไปที่วัดธรรมกายให้ไปถือศีลเจริญภาวนาที่วัดธรรมกาย7 วัน 7 วัน 7 คืนนะครับผมก็ร่วมทำบุญครับจำไม่ได้ตัวเลขน่าจะประมาณสัก100,000 บาทมั้งครับ เขียนชื่อนามสกุลนะครับเพื่อ สร้างวิหารวัดพระธรรมกาย ผมไม่ได้ไป ลุ่มหลงศรัทธา ถ้าพระที่ครองผ้าเหลืองอยู่ในเพศ สมณะแล้วเนี่ยผมก็กราบเท้าได้เลยกราบลงกับพื้นได้เลยนะครับไม่ว่าจะอายุรุ่นลูกหรือรุ่นอะไรนะครับ นะฮะ และผมเองเนี่ยไม่ได้ยึดติดกับเครื่องแต่งกายจะต้องหรูดูดีอะไรนะครับ คือ เสื้อผ้าอะไรที่ ผมเกษียณมาแล้วนะครับเกษียณตั้งแต่ปี 2559 ถึงปัจจุบันนี้ก็8ปีแล้ว8ปีแล้วครับ เขาให้เสื้ออะไรมาเนี่ยผมก็ใส่ นะครับเพราะว่า เวลาวันเกิดหรือปีใหม่หรือสงกรานต์เนี่ยทั้งเสื้อผมก็จะมีแต่เสื้อกับผ้าขาวม้าเนี่ยครับที่เขาจะให้นะครับ เสื้อตัวที่ผมใส่เนี่ย ผมว่าดูดีนะครับแล้วผมก็ชอบสี ลักษณะนี้นะครับ อันนี้ผมซื้อที่บิ๊กซีนครปฐม ราคาตัวละน่าจำราคาไม่ได้แต่ว่าไม่ถึง200บาทครับ ผ้าใส่นิ่มดี เทียบเท่ากับไอ้เสื้อตัวราคา 3-4 พันเลย แต่มันไม่มียี่ห้อแล้วครับผมเป็นคนคันข้างหลังผมก็จะเอามีดเลาะทิ้งหมดนะครับ ผมไม่ได้ติดยี่ห้อหรูดูดีครับ ผมถือว่ามันเป็นเครื่อง ใส่เสื้อที่มันห่อหุ้มร่างกายได้ไม่ให้มันอุจาดตาผมก็ใช้ครับราคาเสื้อที่เขาแจกสมัยรับราชการเนี่ย จะเป็นเสื้อม่วงเสื้อเหลืองเสื้อ อะไรผมก็ใส่ทั้งนั้นครับเอามาใส่ยิ่งใส่นานๆมันก็ยิ่งนิ่มครับมันจะเก่ามันจะซีดหน่อยอะไรหน่อยนะครับไม่ยึดติดนะครับ เป็นคนไม่ยึดติดแต่ก็ไม่ใช่ว่า ไปทำตัวยากจนอะไรนะครับ นะฮะ ไม่ใช่ไปทำตัวยากจนอะไรนะครับแล้วก็ขอร้อง พี่น้องประชาชนนะครับ อย่าไปทะเลาะเบาะแว้งกันเลยผมอยากให้ ประเทศเราเนี่ย ไม่อยากให้ประชาชนขัดแย้งกัน จากใจเลยนะครับ สมัยเป็นตำรวจเนี่ยเวลามีการเรียกร้องทางการเมืองเนี่ย ตำรวจเราก็เหนื่อย จัด ชุดควบคุมฝูงชนไม่มีตำรวจคนไหนอยากมาครับ ถ้ามีเส้นมีสายก็วิ่งไม่อยากเป็นชุดควบคุมฝูงชนครับ เวลามาแล้วมันต้องปะทะกับชาวบ้านตำรวจก็เป็นลูกหลาน ชาวบ้าน พ่อแม่จะมาเดินขบวนด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้ ผมไม่อยากให้ประเด็นของผมเนี่ยมันต้องไปขัดแย้งนะครับ คำพูดคำจาอะไรที่ผมพูดหนักไป จะด้วยความ พูดเพราะว่าอยู่ในสถานการณ์ อารมณ์โกรธ แล้วก็พูด เช่นจะยุให้เขาไปตีหัว จิตใจผมไม่ได้ชั่วร้ายอย่างนั้นครับ ตลอดชีวิตรับราชการมาไม่เคยกระทำอย่างนั้น ที่จะ ไปรังแกพี่น้องประชาชน นะครับ ถ้าทำความไม่สบายใจให้กับ ท่านหนึ่งท่านใดผมก็ต้องขอโทษด้วย อาจจะมีข้าราชการตำรวจบางท่านว่า พี่เรวัตหรืออาเรวัตไปทำให้เขามองภาพตำรวจไม่ดีก็ ต้องขอโทษน้องๆด้วย นะครับผมไม่ใช่ตำรวจ ผมเป็น ชาวบ้านคนหนึ่งนะครับ ตอนนี้สถานะผมเป็นแค่ชาวบ้านคนหนึ่งแต่ด้วยความที่มันมียศนำหน้า ท่านก็จะมองว่า นิสัยตำรวจมันจะเป็นแบบนี้เหรอ ไม่มีใครเขากล้าไปละเมิดกฎหมายอย่างนั้นนะครับผมเองก็ไม่มีหัวจิตหัวใจที่จะไปคิดทำอย่างนั้น นะครับ คนทำเขาจะไม่พูดหรอกครับ จะไม่มีแสดงอาการโกรธ นะครับจะไม่มีแสดงอาการโกรธเพื่อ เวลามันมีเหตุขึ้นมาจริงๆมันจะเป็นประเด็นให้ฝ่ายตำรวจเขาสืบสวนได้ว่า ไอ้คนนี้เคยมีเรื่องกับใครอะไรยังไง นะครับและหาพยานหลักฐานมันไม่มีคดีอะไรหรอกครับที่มันจะรอด ตำรวจไปได้เดี๋ยวนี้กล้องวงจรปิดเทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ย มันทันสมัย มันทันสมัยนะครับ เห็นไหมฮะคดีอะไรเกิดขึ้นตำรวจจับได้เร็วมากนะครับ จับได้เร็วมากนะครับ ตำรวจเดี๋ยวนี้เขาเก่งนะครับเขาเก่งนะฮะมันไม่ใช่สมัยยุคดึกดำบรรพ์แบบยุคผมนะครับ ที่ยังเป็นยุคเรียกว่าบ้านป่าเมืองเถื่อนอยู่ นะฮะ ผมเองอโหสิคนแล้วเนี่ยอภัยให้คนผมก็สบายใจนะ ครับผมก็สบายใจนะครับ ผมก็สบายใจนะครับ ลูกๆหลานๆ เด็กสมัยนี้เขาก็มีแนวความคิดเข้าไปอีกแบบหนึ่งนะครับเขายึดมั่นถือมั่น เขามีความเชื่อในตัวเองสูงนะครับ ก็ต้องปล่อยเขามันหมดยุคเราแล้ว มันหมดยุคเราแล้วครับ นะฮะ ยุคผมนี่มันยุคแย้มฝาโลงแล้วนะครับมันจะสิ้นชีวิตไขไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับพยายามดูให้ร่างกายมันสุขภาพแข็งแรงไม่ป่วยไม่ไข้อะไรนี่ก็ถือว่ามีความสุขแล้วนะครับ มีกินไปตามอัตภาพนะครับมีกินไปตามอัตภาพนะครับ ชีวิตแรกการมันไม่ได้สวยหรูครับ ผมเริ่มรับราชการเมื่อปี 2517 ด้วยเงินเดือนเพียง750 บาท ในขณะที่เพื่อนๆผม ทำงานบริษัทเอกชนได้เงินเดือนถึง 3,500 บาทผมเริ่ม750 บาท นะครับ เงินเดือนเพิ่มมา ทีละนิดละหน่อยนะครับ จนกระทั่งเกษียณอายุราชการ เกษียณอายุราชการ เขาก็ต้องให้ บำเหน็จได้บำนาญครับได้บำนาญกินนะครับเพราะว่าช่วงตลอดชีวิตรับราชการเนี่ย เขารู้ว่าเงินเดือนน้อยไง มันไม่พอใช้ประคับประคองชีวิตมาจนเกษียณได้เนี่ยก็เลยมีบำนาญให้นะครับ มีบำนาญให้ แต่ท่านมองว่า ผมทำงานเพราะ เป็นอะไรนะ อยากจะไปกินภาษีประชาชนนะอันนั้นมันเป็นกรอบในการดำเนินการของรัฐบาลอยู่แล้วครับใครรับราชการเขาก็มีเงินเดือนให้ <coughs> เงินเดือนก็เอามาจากไหนก็เอามาจากการเก็บภาษีทั้งทางตรงทางอ้อมนะครับ ผมเองก็เป็นคนเสียภาษี นะครับเงินเดือนเขาก็หักภาษีเต็มเม็ดเต็มหน่วย เต็มเม็ดเต็มหน่วยครับพวกข้าราชการประจำนี่มัน หลบภาษีไม่ได้เหมือนห้างร้านเอกชนเขาที่จะไปแต่งบัญชีได้ หลบบัญชีได้นะครับ เพราะรายการนี่เขาหักเลยครับ เงินเดือนเท่าไหร่หักไปเลยครับเต็มที่เลยนะครับเต็มที่เลยนะครับ แต่ว่า ด้วยความใจรัก ด้วยความที่คิดอยากจะกระจัดคนร้าย ที่เป็นภัยกับชาวบ้าน ผมเลย ตั้งใจมาเป็นตำรวจกับเขา นะครับและตลอดเวลาแม้กระทั่ง ก่อนเกษียณ7 วันผมก็นำกำลังขึ้นไป นะครับนำกำลังขึ้นไป ปะทะกับพ่อค้ายาเสพติด ที่เชียงราย หลังเกษียณไปแล้ว12 วันผมก็ยังนำกำลังไปจับกุม เล่าตา นะครับเป็นภารกิจที่มันค้างคาใจและยังไม่จบนะครับ จบภารกิจผมก็ไม่ได้ออกข่าวว่าเป็นผลงานผมนะครับผมก็ถอยมาเงียบๆนะครับใช้ชีวิตอยู่เงียบๆแล้วก็ไม่ได้มีอาชีพที่จะต้องมา หากินทาง ทำสื่อออนไลน์7 ปีเงียบๆไม่เคยไปออกรายการไหนเลยนะครับ จนกระทั่ง มีผู้ใหญ่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่า ให้ผมออกไปพูดหน่อย เรื่องทริปเด็กๆมันขับรถกันไปเป็นพันๆคัน แล้วชาวบ้านเขานั่นก็ไปปะทะไปด่ากับตำรวจนะครับผมก็ไปแนะนำลูกๆหลานๆไปสอน ผมก็เป็นคน ยังไงชอบขับรถแบบเนี้ย สมัยเรียนมัธยมก็ขับจาก นครสวรรค์ไปเชียงใหม่ รถเสียบ้างกลางทางบ้างแต่ตอนนั้นไปกันไม่กี่คันไง นะฮะไปกันไม่กี่คันนะครับนอนศาลาริมทางไปเรื่อยนะครับมันก็เป็นวัยของเด็กผมเข้าใจวัยเด็กครับ ว่ามันยังไงนะครับก็ไปสอนแนะนำลูกๆหลานได้นะครับ จนกระทั่งเขามาสัมภาษณ์ผม เกี่ยวกับประวัติการทำงานก็เล่าไปนะครับแล้วมันก็ผูกพันติดกันมาถึงกระทั่งทุกวันนี้นะครับ TikTok เองผมเปิด TikTok มาผมดูรายการส่วนใหญ่ผมจะดูรายการเกษตรครับดูรายการไอ้ที่ปลูกผลไม้นั่นปลูกผลไม้นี่นะครับปลูกต้นมังคุดยังไงทุเรียนยังไงเป็นความรู้ผมนะครับแล้วก็จะดูรายการตลก นะครับ รายการเพลงฉ่อย ของคุณยาวอยุธยาเชิญโย่งเชิญยิ้มพี่ โน้ต นะครับ ไอ้นั่นนะ โน้ตเชิญยิ้มอะไรพวกนี้นะครับเมื่อก่อนตลกมันดูอย่างนั้นนะครับแต่ว่ามันดูไม่เสียสตังอะไรไงก็เปิดอะไรที่มันมีความสุขผมก็จะดูอย่างนั้นนะครับอะไรที่มันดูแล้วมีความทุกข์เครียดผมก็ไม่ได้ดูแล้วก็ไม่ค่อยได้เสพข่าวอะไรกับเขา นะครับไม่ค่อยได้เสพข่าวอะไรกับเขา ถ้าจะนอนก็จะ เช้ามืดมาก็ต้องเปิดทำวัดเช้านะครับ ผมก็ทำวัดเช้าจะนอนเย็นกลางคืนผมก็ทำวัดเย็น แล้วเจริญภาวนาหลังเกษียณมานะครับถ้าก่อนเกษียณเนี่ยไม่มีโอกาสได้ทำนะครับ ชีวิตมันคิดแต่เรื่องงานเรื่องงานอย่างเงี้ย นะฮะ ก็ออกมาพูด น้องๆลูกๆหลานๆนะครับผมเช็คแล้ว รู้แล้วว่าเป็นใครอะไรยังไงนะครับทำไม่ลงแล้วครับ ทำไม่ลง สงสาร นะหนูพวกหนูยังเด็กอยู่ลูกหนูยังเด็กอยู่นะครับ คือ เขาจะใช้ไอ้ user ปลอมหรืออะไรต่ออะไรเนี่ยมันเช็คได้ครับเราเช็คได้ไงเช็คได้แล้วก็รู้ว่าเป็นใครนะครับรู้ชื่อนามสกุลที่อยู่อะไรบ้านเลขที่ไปดูแล้วก็ ส่วนใหญ่จะเป็นนักเรียนกันนะฮะเป็นนักเรียนกันซะ 8-90% เลย 8-90% เลยนะครับมันก็มีแก่กะโหลกกะลาไม่ค่อยกี่คนนะครับเป็นชาวบ้านนะครับ ผมเข้าใจครับพอมันเป็นประเด็นเขาก็อยากจะหาคนติดตามหายอดไลค์ยอดอะไร นะ เข้าใจนะครับ แล้วก็คนที่ผมมาอัดคลิปอย่างเงี้ย คนที่ตัดต่อคลิปผมไปแล้วไปลง ว่าในทางเสียหายเนี่ยผมเองไม่อนุญาตให้ท่านไปทำนะครับ มันถือว่าเป็นสิทธิ์ของผมนะครับที่ผมออกมาพูดอัดคลิปนะครับลง YouTube เป็นสิทธิ์ของผมนะครับ แต่ลูกหลาน มันจะไปทำกันเพื่อหารายได้อะไรอย่างนั้นผมไม่ว่าแต่เอาไปตัดคลิปแล้วก็ไปโพสต์หัวข้อ ประเด็น รุนแรงทำให้ผมต้องไปถูกด่า ด้วยอะไรด้วยเนี่ย ท่านอย่าไปทำเลยนะครับแม้แต่ช่องข่าวหรือทีวีช่องต่างๆนะครับ เอาไปลงในทางที่เสียหายเนี่ย ผมไม่อนุญาตให้ท่าน เอาไปลงนะครับไม่อนุญาตให้ท่านเอาไปลงนะครับแต่ถ้าเด็กมันจะทำมาหากินมียอดรายได้บ้างอะไรบ้างก็ ผมเป็นคนเมตตาอยู่แล้วนะครับ นะฮะท่านรู้เจตนาดีนะครับว่าท่านประสงค์ดีหรือประสงค์ร้ายอะไรอย่างไงนะครับ ก็ขออนุญาตมาชี้แจงทำความเข้าใจ นะครับ สุดท้ายนี้ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลพิภพนะครับบารมีของพระแก้วมรกตบารมีของพระสยามเทวาธิราช บารมีขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โปรดดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่านเนี่ยพบแต่ความสุขกายสุขใจสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดสิ่งหนึ่งประการใดให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเรื่องร้ายที่ผ่านเข้ามาในชีวิตก็ให้คลี่คลายโดยเร็ว ร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับสวัสดีครับลาไปก่อนครับ